สิกขาปทาสัพพะ กาสิกาเทเสตุธัมมังอนุตัง
โอ้ฝนตกเนาะ ออกจังเทศง่าย ปิดหน้าปิดตาบ่ยากบ่เลย เป็นไปไปแล้วเนาะ อ้าวฟังเทศฟังธรรมเด้อบ้านนี้เด้อ ฟังเทศแข่งฝนจักหน่อย เป็นจังไดใดเนาะฝนมัน ตกยามของมันคือว่า ฟังแข่งไป ใจอยู่น้ำฝนแน่ใจอยู่น้ำเทศแน่ ไอ้ยามัน ตายฝนเอื้อนคือคำที่ละเนาะ หัว เขาบ่ได้ได้ละเว้ยบ่ได้ก็ดีมันเทศแล้วก็ได้เนาะ นั่งแต่ก็ไม่ยังละเนาะ นั่งเบื้องหน้าก็ดี ก็ต้องเทศมันเนี่ย คนเฒ่าจังเทศ มันเทศแล้วเมื่อเจ้าก็เฮ็ดยังบ่ได้เลยนี่ เสื้ออยู่บ่ล่ะ นี่ไปจู่แจ้งผลอยู่บ่ <laughs> เนี่ย น้ำมันเบนซินเจ้าก็เสยได้หั่นล่ะสิไปแข่งกับฝนนั่นให้เอาเรื่องเด้อ นะ ฝนธรรมชาติของมันเนาะยามันเถาะ ย่างฝนคือว่าเอา ฟังไปนำ มื้อนี้เฮาก็ได้มางานละเนาะ งานอวมงคลกับงาน เกี่ยวแจกับฌาปนกิจศพนี่ล่ะเอา ถึงข้าวถึงข้าวไปถึงข้าวมัน เอาก็มาส่งกันนี่ล่ะเอาส่งกันนี่ล่ะหอบกองฟ้อนนี่ล่ะมองสุดท้ายก็ทำตามประเพณีเฮาน่ะเนาะ ก็เจ็บก็เมียนก็มัดกันนี่ล่ะ เป็นญาติพี่น้องญาติธรรมถ้า อยู่ร่วมกันมาหลายปีดีดักกันเสร็จแล้วเนาะ เห็นหน้ากันตื่นเช้าเห็นหน้ากันเที่ยงเห็นหน้ากันแลงเห็นหน้ากันเอาไปเอามาก็บ่เห็นหน้ากันมันเป็นธรรมชาติจังหนึ่งแล้ว เอาให้เข้าใจว่าเอาทำความเข้าใจจังเสร็จละทำความเข้าใจใน อนิจจังทุกขังอนัตตามันจำบ่ทุกข์ว่านะ ทุกข์ก็ทุกข์บ่แห้ง ให้มันรู้จักนะ อนิจจังปัจจุบันโอ้บ่หันเฒ่าหันแก่บ่หัน งอมอีหยังก็จากไปว่าซั่นเอา ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนไอ้มวนหวานบ่เที่ยงสำหรับคนเฒ่าเด้ เกิดมา หนุ่มมาเฒ่ามาแก่มาตายว่าซั่นจะเป็นวิปัสสนาเอาแม่นในวิปัสสนามันก็ไปแล้ว บ่เลือกไว้นะสิตายไว้ได้ก็ได้ซ้ำบักม่วงนี่นะ นั่นลังไว้มันก็โลนแต่มันเจาะออกจากดอกใหม่ๆ เจาะออกจากดอกใหม่ๆซ้ำหัวแมงวันมันก็โลนนั่นแหละ ลังไว้มันก็กำลังสิกินสมก็โลน บางว่าก็จนสุกหมดแล้วจังโลนก็มี คนเฮาก็จังสั่นละ บางคนเกิดขึ้นมาก็เฒ่าก็แก่นี่เด้จังตายจังล้มหายตายไปบางคนก็ ตายแต่ในท้องแม่ก็มีบางคนเกิดขึ้นมาแต่ 4-5 เดือนตายก็มี บางคนเราเป็นบ่าวตายก็มีบางคนก็ นี่แล้วนะ ต้องหมอยมอยู่นี่แหละ เอาว่าไหว้กลางคนมาทำนี่ ไหว้กลางคนแล้วกูเหมือนแต่ก่อนไหว้กลางคนอยู่40 ปี สู่มือ30ก็กลางอะไร ไข่ดอกบานเก่า แล่นผู้ไปใส่กับพวกบุยดอกสลดพยาบาลเนี่ยผู้ไปใส่กับผู้ใดแม่นว่าผู้บัน บูบ่ขึ้นไปเนาะมันเก่าเพียง อันนี้ไม่นี่ขึ้นแน่ นั่นแหละ แต่ว่าบ่ขึ้นแต่มันพังอีหลีก็ขึ้นอยู่เด้ เป็นไปตกคุ้มตกบ่อไปตำใหม่ตำตอไปนั่นนะ มันก็ทุกข์นะบ่หักในสิ่งนั้นแหละสิ่งใดมันหักสิ่งนั้นนำทุกข์มาให้ ก็เลยเฮาได้มาภาวนาล่ะมาภาวนามาทำความเห็นในถูกต้องว่าสิ่งทั้งปวงนั่นละมันก็ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันบ่จีรังอย่างเอ็นยังเฮามาคิดไปก่อนนะ คิดเพื่อว่ามันถูกนะท่านบ่คิดมันก็ถูกเท่าได้มันบ่มันยึดมันก็เลยนะพอมันนะแล้วมาคิดไปก่อนว่ามันถูกปานใดก็สร้างพื้นฐานของจิตมันเคยได้เจริญภาวนามาเป็นฐานที่มั่นมันก็ตั้งมั่นอยู่หั่นละ สำกงใหม่แล้วก็หากมันมั่นฐานมันมั่นอีหลีนี่ มันยึดดินมั่นอีหลีนี่บ่ไหว มันสิลมพัดไปได้ก็ลมพัดมามันก็เอ็นเอียงอยู่ได้เอ็นไปเอ็นมาอยู่หั่นแล้วโอนไปโอนมาหมุนหน้าหมุนหลังเกิด ลมพัดหมุนเรากลางต้นมันขาดไปว่าซั่นเงามันก็ยังยั่งคือเก่าอยู่ได้ บ่ไถบ่ไปน้ำลมได้ต่อไปก็ปงมันก็เก่าซุ่มนั่นนั่นเต็มหักไปนะนะจิตเฮาคือกันแหละมันจะได้ก็สร้างให้จิตมันตั้งมั่นอาจจะหวั่นไหวเป็นธรรมดาเมื่อ พบกับความวิบัติจากลูกจากหลานเฮาจากไปอาจจะทุกข์อยู่แต่ว่าพื้นฐานจิตอีหลีมันจะลึกมันตั้งมั่น หวั่นไหวอยู่แต่ว่ามันก็ฐานตั้งมั่นอยู่ บ่ดนมันก็เศร้าคิดเศร้าเสียใจไปจังซั่นแล้วคันเฮามีปัญญามีจิตใจมันเข้มแข็ง มันมีกุศลผลบุญบำเพ็ญมาหลายนะมันจะคิดจังซั่นละแต่ว่ามาเฮาบ่ได้มาฝึกมาหัดนี่ล่ะจะมันยังเป็นยังเทศสู่ฟังยามเป็นยามตายก็ดีเพื่อบรรเทาความสงสัยเพื่อบรรเทาความทุกข์ บรรเทาความโศกความบรรเทาความพิไรลำพันธ์ โศกาอาดูรทั้งหลายล่ะแต่มันนำเฮามาแต่หลายภพหลายชาติเกิดชาติใดแล้วก็ตายชาตินั้นละตายชาติใดแล้วก็ทุกข์ชาตินั้นละผู้ตายก็ทุกข์นำผู้ยังขึ้นหอดกันผู้ยังก็คือหอดผู้ตายบาดเนี่ยทุกข์นำกันคือว่าไม่ยังหลายเดียวบาดกันคือนำกันหลายก็สร้างน้ำทำบุญนำกันทั้งศีละ นี่มีครูบาอาจารย์มา สวดมาติกามาให้ทำเป็นท่านนี่ก็ซ้ำเอาบุญเด้ก็ซ้ำได้บุญ ซ้ำว่าเฮาได้เอางานศพลูกหลานเฮานี่เป็นบุญกุศลขึ้นมาแล้วพี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมการร่วมงานก็ได้ยินได้ฟัง อย่างไหนๆน้อยก็ได้พอคิด ไปคิดนั่นแหละไปคิดเป็นการบ้านการเลื่อนคิดนอกเมืองเจ้าของแล้วบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยแล้วคันมาจังซี่นะเว้าสู่กันฟังนะเพราะว่าเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้เด้ จะได้ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ความทุกข์จากกายความเจ็บความป่วยหลีกเลี่ยงบ่ได้ ความทุกข์จากพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ของเจริญใจนะครับมันหลีกเลี่ยงบ่ได้นะแม้กระทั่งกายเฮาอาศัยอยู่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้แต่ความป่วยความแก่ ก็อย่างว่าเฮาได้มาฟังเอาไว้บานฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติเนาะมาเบิ่งเจ้าของอยู่บ่อยๆนะมันจัง มันเกิดความเคยชินเอาไว้นะเคยชินกับความ บ่เที่ยงเอาไว้นั่นล่ะมันละบ่ได้เกิดความเคยชินได้ยินได้ฟังนั่นล่ะมันจังสิเฮ็ดให้เฮานั้นเข้มแข็งขึ้นมานั่นแหละแต่ว่าได้ฝึกคันบ่ฝึกมันก็ถูกทะเลของมันนี่ก็ดีนะนั่นแล้ว บ้านก็สร้างน้ำทำบุญมาฟังอุทิศไปกันเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลายดอก ต่อไปเฮาก็สิไปหม้องเดียวกันหั่นล่ะบ่ไปหม้องใดก็คิดไปอย่างซั่นนะ เอามาแสดงออกถึงความอาลัยซึ่งกันและกันนี่ล่ะก็มาส่งการตามประเพณีนี่แล้ว ก็ได้ยินได้ฟังนำเพื่อสิเอาไปคิดให้เฮานั่นล่ะปฏิบัติเตรียมตัวเอาไว้เตรียม กายก่อนแก่เตรียมหนังก่อนแหลมเตรียมแบ่งคนเดินทางเตรียมกุศลผลบุญก่อนจากโลกนี้ไปจังซี่ไปสัมปรายภพเป็นภพภูมิที่มีความสุขมีความเจริญ นั่นแล้วนะอันตายไปแล้วว่าซั่นก็บ่มีพี่มีน้องดอกบานบ่มีญาติสนิทบ่มีสหายดอกเมืองอนันต์นาอันมีบุญไปก็บุญเป็นมิตรก็มีความสุขสั่นแล้วมีบาปไปก็บาปเป็นมิตรก็มีความทุกข์ ก็เลือกเอาแล้วให้มีธรรมวิจยาการสอดส่องธรรมเด้อทำอันใดควรประพฤติควรได้ทำอะไรควรปฏิบัติหาก่อนเฮาสิแก่ นี่ละเฮาอยู่โลกนี่ก็อยู่บ่นานบ่ดนดอก อยู่ไปชั่วคราวไฮ่นาสาโท ของเฮาที่มือไฮ่พื้นนามาพื้นใหญ่นี่ก็ สักแต่ว่านาสักแต่ว่าไฮ่ชั่วคราวนี่ล่ะอาศัยมันเฮาก็ว่าของเฮานั่นล่ะ เฮือนก็ว่าของเฮานั่นล่ะหยังก็ว่าของเฮานั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ว่าของเฮาดอกดินก็เดียวมันเซยอยู่ มันก็ปากบ่เป็นดอกดินแดงดินดำดินขาวดินทรายก็ดีข่อยเป็นของเจ้าเด้อมันบ่ได้ว่าได้เซยแต่กี้มันเป็นป่าเป็นดงอยู่บนตัวเป็นป่าดงดิบมีฮอดช้างฮอดเสือ สมัยก่อนๆ 40-50 ปีขึ้นหลังน่ะนะ มีฮอดช้างฮอดเสือเป็นดงเป็นป่าก็บ่ได้ว่าเป็นของผู้ใดดอกต้นไม้ต้นตอกบ่ได้ว่า มีแต่สัตว์ป่าเต็มไปอยู่ ยุคเจริญรุ่งเรืองขึ้นมามนุษย์เข้ามาอยู่บาดนี้ มาบุกมาเบิกมาสร้างมาแปลงขึ้นมา เป็นไร่เป็นนาเป็นหัวเป็นสวนเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมานี่ล่ะ เฮาไปสมมุติว่าเป็นของเฮาแล้วบาดในดินก็บ่ได้ว่าเป็นของเฮาเด้สมัยเฮ็ดงานเฮาไปขนมาแต่ภูแต่ผาแต่ไร่แต่ นาละไปเลื่อยไปแปรเป็นลูกขึ้นมาประกอบเป็นบ้านเป็นเรือนว่าซั่นเฮือนเฮาว่าใหม่มันว่าเป็นของเฮาเด้ มันก็เซยอยู่มันบ่จักหยังล่ะมันบ่จักหยังบ่มีชีวิตส่ำได้เพิ่นนี่ก็ดีนะ ปวกขึ้นไปกินมันก็ปล่อยกินเสยอยู่เด้มันบ่ไล่จะมากินกูมันก็ว่ามีแต่เฮาจะไปไล่ลงนะไล่ลงว่าเฮือนกูเพราะว่า ปวกขึ้นอีกก็แปลว่าจะได้เฮ็ดใหม่ก็มีว่าโน้ยแต่มันว่ามันเป็นของเฮาว่าซั่นมันก็มันน่าจะไล่เองตัวปวกข่อยเป็นของเจ้าข่อยอยู่นำเจ้าดนๆปวกไม่กินหมอดไม่กินก็บ่ให้กิน ก็น่าสิว่าตัวเนาะอันนี้ว่าเป็นธรรมเลยเด้อเฮาไปคิดมันก็คักนะ มันจะสิเห็นสัจธรรมแล้วมันก็จะสิ คลายความทุกข์ความโศกไปได้นะ ละบ่ได้ก็คลายไปได้อยู่ได้อยู่ระดับหนึ่งซะแล้วล่ะแต่ว่าการได้ยินได้ฟังคนเฮามันบ่เปลี่ยนได้เฮาคือกันล่ะบ้านเฮานั่งอยู่นี่บ่เปลี่ยนได้ คือจังบ่เปลี่ยนดอกมันคือบ่เปลี่ยนแต่ว่ามันมีปัญญาจังหนึ่งอยู่นะสังเกตเบิ่งนะ มันบ่เปลี่ยนบางที่ก็บ่ได้มาจำศีลบางที่บ่ได้มาปฏิบัติธรรมนำดอกบางคนก็ได้แต่ว่าอันมางานจังซี่ก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมไป มายามใดก็ได้ฟังยามนั้นมักก็ฟังบ่มักก็ฟังมันเปลี่ยนอยู่เด้แต่บ่เปลี่ยนได้เฮาก็ได้ยินนะแต่ละคิดมันก็ยอมรับอยู่แม้นเฮาบ่ใส่ใจไปได้ก็สร้างมันได้ยินเข้าไปจังซี่นะมันก็รับรู้ไว้ส่ำนึงระดับของมันนั่นแหละมันก็ไปใส่จังนึงอยู่แรงเทื่อก็ดีว่าเกิดถึงข้าวเฮาเจอคำจังสันบานนี่ความรู้สึกหรือว่าปัญญาที่มันฝังมาได้ยินมาแต่ก่อนมันก็สิได้รับรองรับได้นะเป็นทานรองรับความสุขได้นั่นแหล้ว มันหนักก็กลายเป็นเบานั่นแหละไปอย่างสั่นตัว ธรรมะมันซอยจิตใจคนสูงขึ้นมาตัวจิตคนเข้าทำความรู้ความเห็นเข้าใจในธรรมชาติทั้งหลายนั่นแหละมันจะบ่ถูกจิตเฮาก็เป็นธรรมชาติคือกันกายเฮาก็เป็นธรรมชาติคือกันได้ธรรมชาติสร้างขึ้นมาจิตเฮาธรรมชาติมันก็เป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมาคือกัน นี่ก็ว่าธรรมชาติขึ้นมามันบ่ได้อยู่ตามบังคับของเฮาเด้ จิตก็ห้ามบ่ได้คือกันสิคิดหยังแต่ละมื้อห้ามมันได้อยู่บ่เจ้าว่า ก็จะถามว่ามื้อนี้คิดหยังแหน่ว่าซั่นเจ้าคิดหยังแหน่มื้อนี้ว่าซั่น ตอบบ่ถูกเด้แต่สอบมานี่คิดหยังแหน่ว่าซั่น มันสิตอบถูกนั่นล่ะเฮาบังคับมันบ่ได้เด้มันไปตามอารมณ์ของมันนั่นล่ะไปตามเฮามีสติสิบังคับมันปานนั้นน่ะนะ นั่นแล้วล่ะก็จะถามไปแล้วก็ตอบบ่ได้คือกันบาดนี้คิดหยังแหน่แล้วจนนับบ่ได้แต่ละมื้อแต่ละเว้นมันสารพัดมันสิคิดน่ะนะ แบบเดียวศาสนาจิตเดียวนะครับปั๊บแวบแวบแวบไปแค่เดียวเท่านี้ภพชาติมันจังหลายวันคนจังเวียนว่ายตายเกิดขึ้นนับภพนับชาติบ่ได้เพราะว่าเบิ่งแต่ความคิดมื้อหนึ่งก็นับบ่ได้แล้วนะคิดเรื่องใดก็คือภพชาติเรื่องนั้นเด้เป็นจังซั่นตัวนั่นแหละ บานควบคุมบ่ได้จิตเฮาบานนี้นี่ก็บ่เฮากันเด้ คิดก็บ่ของเฮาพระพุทธเจ้าว่ามันเฮาจักอย่างเอาเบิ่งเอาไว้เด้ มันเป็นธรรมชาตินะร่างกายก็เป็นธรรมชาติคือกันบานนี้ คันเกิดขึ้นมาแล้วก็โอ้ยไผก็บ่อยากตายจักคนดอก บ่ต้องไปตายแก่ก็จะแก่นะอยากอยู่จังซี่ล่ะอยู่นำลูกนำหลานอยากอยู่นำกันจังซี่ล่ะ เฮ็ดไร่ใส่นาไปเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไปก็ม่วนไปก็มันสิ อยากอยู่อยู่เลยได้จิตของเฮาเนี่ยมันบ่อยากไปจังเม็ดเด้ บานฟังของเฮาบ่ว่ามันบ่ฟังเมื่อบ่ฟังแล้วแค่น้องเฮาว่ามันก็บ่แม่นแล้วพระพุทธเจ้าก็ยังถามไปสู่ตัวไปสู่ รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันว่านะไม่เที่ยงเจ้าพระเจ้าค่ะไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะว่าท่านไปสู่ตอบนะ เมื่อเป็นทุกข์แล้วควรหรือที่จะ ยึดมาว่าอันนั้นเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเรา ไม่ควรพระเจ้าค่ะยังว่าเนาะ นั่นแหละพระพุทธเจ้าเทศจบแล้วภิกษุกำรู้ทำหลายแต่ก่อนว่าจิตใจทรงไปตามกระแส นั่นแหละเป็นธรรมชาติเบิดทำความเข้าใจในธรรมชาติบาดนี่มันก็จะบ่ถูกตัวละมันยืดหยุ่นจิตใจยืดหยุ่น กับเหตุการณ์ได้นั่นล่ะเหตุหยุ่นได้มันก็เริ่มปล่อยเริ่มว่างได้นะมันว่างบ่ได้เบิดก็ว่างซำนึง นั่นแหละสำหรับของแหละมันหนักอีหลีมันว่างบ่ได้เบิดก็ว่างแค่ครึ่งนึงก็เบาเติบอยู่เด้ หาบของก็ได้ว่าไปจังซั่นแล้วนาแล้ว มาเสียมันได้ยินได้ฟังนั่นล่ะเฮาก็ได้ ต่อไปมันก็เป็นที่ของแต่ละคนเราจะนั่งอยู่นี่นะบ่มื้อใดก็ต้องมื้อหนึ่ง เห็นเอาไว้นะเพราะว่ามันความโศกเศร้ามันติดตามตัวนี้แห้งเด้โศกเศร้าเรื่องอื่นก็บ่คักบ่ได้เด้ พวกของเงินทองของนอกกายเสียนี่มันก็โศกเศร้าอยู่ก็บ่ปานว่า บ่ปานอันลูกเต้าบ่ปานบ่งั้นบ่ปานคนซะเสียคนพี่น้องกันนี่นะ เป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่โศกเศร้ากว่าที่อื่นทั้งหมดเด้ เงินเสียเป็นแสนเป็นล้านก็โศกเศร้าอยู่ก็บ่เสียใจปานว่าเป็นลูกหลานหรือพ่อแม่จากไปจังซี่เด้ ตัวนี้มันโศกเศร้าแห้งนะมันคิดหลายนั่นแหละความยึดนั่นแหละเป็นว่าสิ่งใดยึดสิ่งนั้นก็นำความทุกข์มาให้บาดนี้ การเฮาบ่ทุกข์มันก็บ่ยึด สำคัญกับพี่น้องผู้อื่นเสียจังซี่แหล้วเฮาก็บ่ทุกข์ได้เสย ยินข่าวว่าไผตายทางใดก็เสย เป็นหยังคือเสยมวลพี่น้องเฮานี่แล้ว เมื่อมวลพี่น้องมันก็บ่ได้ฮักในโตคนบุคคลผู้นั้นนะเมื่อความฮักบ่มีความทุกข์มันก็บ่เกิดนั่นแหละเป็นอย่างนั้นตัวคิดมันก็คักเด้อนั่นแล้วเฮานั่งอยู่นี่บางทีก็สิ บ่มีผู้ทุกข์ว่ามันลูกหลานเจ้าของแม่นถ้าเตียวเฮาทุกข์ได้บาดนี้ยังจะถูกมันหักเด้ หักลูกหักหลานมันมีความผูกพัน หลายไปอย่างนั้นตัว นั่นนี่นะเรียกว่าปฏิบัติธรรมเด้อพิจารณาธรรมมันเห็นตัวนี้ว่าเห็นตัวนี้ก็เรียกว่ามันเกิดปัญญาขึ้นมาบางครั้งจิตใจมีปัญญามันก็เป็นจิตใจมันก็ผ่องใส มันก็สูงขึ้นมาตลอดมันมีพลังต้อนรับกับความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้นั่นแหละถ้าว่าสังกะฮักโหมแห้งแสดงบางคนก็เป็นประสาทไปก็มีเป็นบาปใบเสียใจได้พิปโนดมันขึ้นหลายนะคือน้ำของรักของเจริญใจก็หลายนั่นแหละ มาฝึกมาหัดมาปฏิบัติเอาไว้เฮาก็ดีนะจังสิบ่ถูกหลายมันเป็นมาแต่ใดแต่ไรแต่ครั้งใดก็สร้างปู่ย่าตายายเฮาแต่กี้ก็เป็นพ่อเป็นแม่ของเฮานั่นล่ะ ไปเบิดทุกคนละบาดก็เบิ่งแต่ว่าพ่อแม่เฮาก็บ่ยั่งไปหยัง ผู้ยั่งก็ยังสิไปอยู่นะเบิ่งก็บ่คักนะ มันจังบ่ถูกนั่นแหล้ว ก็ส่งบุญให้กันนี่ละบานบ่มีหยังดอกบานนี่คันไปปกป้องตอนเฮ็ดหน้าก็บ่ได้เฮ็ดให้ก็บ่ได้เด้ หมอยมจะไปหาตัดไม้อีกก็บ่ได้ได้ส่งนี่ก็ได้เบิดสิทธิ์สิไปตัดไม้ลงเรื่อยละบานมันก็ดี ไปอยู่ภพภูมินะเมตตาบุญกุศลบ่ได้เฮ็ดไปกับพี่น้องส่งให้บางตนตัว มาเราเอาบุญเด้อโยมเอ้ย อย่าสิบ่ทุกข์บ่ยากบานนี้หมอก็เคยบวชนำอยู่ได้แต่20 ปีขึ้นหลังแล้วล่ะแต่มันอยู่ป.5 หรือป.6 พุ่นละ บวชภาคฤดูร้อนว่าซั่น คือถอดบานแห้ง แอวเมื่อเอาไว้ ให้ซิกแต่แลนมาเลยหัวมาเลยแต่มันดีใจแห้งอุกมันอังพังเพแต่กี้ นั่นแหละล่ะภาษาเล็กหน่อยแต่ก่อนอินทรีย์มันแจกา อินทรีย์มันแก่คือผู้ใหญ่เด้ครับมันเกิดมันขึ้นหลายเล็กหน่อยมันคือผู้ใหญ่เด้ ผู้ใหญ่เนี่ยขึ้นมาได้กระทนได้เล็กหน่อยอินทรีย์มันยังอ่อนตัว หันคืออีหลีคือจนอยู่บ่ได้พุ่นแล้ว คือหอดพ่อหอดแม่หอด พี่หอดน้องนะคันได้ไปแล้วม่วนนั่นแหละ หอดใหญ่ขึ้นมาก็บ่ได้มาบวชน้ำดอกบานนี่คือสิบวชเลยดอกคือมาส่งบานนี่บวชบ่ซิกซุ่มนี่บานนี่ นั่นแล้วล่ะ บวชบ่ซิกบานนี่บ่ไปหยังมันเป็นธรรมชาติจังหนึ่งเด้อเฮาก็ได้เด้อบ่มีหยังเฮาคือฮอดกันกับแผ่เมตตาให้กันทันละเด้อ บุญกุศลบำเพ็ญมากไปแผ่เมตตาให้กันทันละไปเกิดดีถึงสุขเท่านั้นตัว แต่จะได้ได้บาน ก็มีแต่อย่างเดียวเท่านั้นละนำไปส่งเขาก็ส่งผ่าน นี่สละอุทิศส่วนบุญมีพระเจ้าประสงค์รับนี่ละนะหาไปส่งกันอยู่หน้าก็บ่ได้เด้ อยู่ให้อยู่หน้าไปส่งกินส่งอยู่กันก็ได้ อยู่กรุงเทพกรุงไทยส่งอ่านยังไปทางธนาณัติหรือว่าทางไปรษณีย์ก็ดีแต่เขารับส่งมันก็ฮอดก็ถึง ตอนนั้นนะอันส่งบุญตัวนี้ก็ส่งจังสันก็บ่ได้บาดมันต้องส่งจังซี่แหละอุทิศส่วนบุญไปหาอย่างทำบุญนำจังซี่ละ อุทิศไปให้เอาวิญญาณเขาจักรับรู้โดยญาณวิถีอยู่ไสก็สิมา สาธุการนำดอกส่วนเปิ้นรู้จักนานา อันโมจักว่าสันบุญไปไสก็มาหาเฮาเป็นพี่น้องคือเก่าแต่สั่นแล้วล่ะบ่ไปไสได้บุญก็ดีนะคำว่าบุญเนี่ยมันนำความสุขมาให้นั่นแหละจะไว้สร้างแต่คุณงามความดีเอาไว้ล่ะสิ่งที่มันบ่ดีอย่าไปเฮ็ด เฮ็ดไปแล้วสิทุกข์ภายหลัง อันมันทุกข์ภายหลังแล้วมันก็แก้ขึ้นบ่ได้บาดนี้เสียก็คือเสียไปอย่างเสร็จแล้วก็ตั้งต้นไม้แต่ว่าการตั้งต้นไม้นี่ก็บ่สายสำหรับแต่ละคนเด้ปัสสาวะผู้ขาเฮ็ดมาหลายแล้วบ่กลับดอกเว้ยมันกลับบ่ได้เฮ็ดมาหลายล่ะเฮ็ดไปเลยบ่แม่นเด้เลิกแต่ยามใดกลับยามนั้นนั่นล่ะคือดีแต่องคุลิมาลแล้วก็ขาคนดังว่าเกือบพอพันคนตนแล้วก็ยังกลับมาบวชจนเป็นพระ อรหันต์ได้นั่นเด้กลับได้เบิดนั่นแล้ว บ่สายสำหรับการตั้งตนไม่ว่าข้างต้นคดไปตรงดำรงไว้ ควรปลื้มใจจริงนักเป็นศักดิ์ศรีถ้าต้นคดไปคดคงหมดดี เหมือนเรานี้วอดวายตายทั้งเป็นอ้าวซ้ำต้นไม้นี่แล้ว ต้นมันโคตรว่าสันกตาถิ่มเฮ็ดทานก็ได้ ปลายมันซื้อก็ไปแปรรูปเป็นข่าวเป็นค้างเป็นคือเป็นสยัว เฮ็ดงานเฮ็ดซ่านก็ได้เบิดตลอดเฮ็ดเถียงหน่อยอยู่ก็ได้ตัว กันปลายก็คดต้นก็คดบาดนี้ แปรรูปหยังก็บ่ได้ก็ตัดเป็นท่อนท่อนตัวจะมีหยัง ไปเผาถ่าน เผาถ่านมันก็ดังเทื่อเดียวเท่านั้นแล้ว ก็ไหม้เป็นเถ้าเป็นผงไปประโยชน์ก็บ่หลายเด้ คนเฮาเนี่ยมันต้นมันคดก็ไปมันตรงเอาไว้ละเด้อ เขาจะมีความสุขความเจริญล่ะชีวิตคนเฮาก็ เกิดขึ้นมาก็เพื่อจากไปละมีหยังก็เพื่อจากเบิดคู่แนวนั่นล่ะ พบกันก็เพื่อจาก ได้มาก็เพื่อเสียเด้ ส่ำได้เงินมานะโอ้ยขายหยังก็สร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดภู หรือเฮ็ดการงานได้เงินมาหลายพันหลายหมื่นหลายแสนว่าซั่น ได้เพื่อจ่ายเด้อหั่นบ่แม่นว่าสิมาอยู่เลยได้เลยว่าจั่งใด ได้มาก็เพื่อจ่ายไปมาเพื่อจาก ถ้าก็ว่าเงินเฮาละใบแดงๆม่วงๆเขียวๆใส่กระเป๋าโอ้ยเงินกูเพราะว่า มีเงินเท่านั้นบาทเท่านี้บาทก็ว่าก็ไปบ่โดนได้หั่นนั่นน้อยก็ควักไปซื้อนั่นซื้อนี่นั่นแล้วซื้อกินซื้ออยู่นำแน่ใส่ เครื่องใส่ไม้สอยแน่เสื้อผ้าหน้าแพรแน่เปลี่ยนไปนั่นแหล้ว เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมือนั่นแหล้วนั่นแหล้วได้มาเพื่อจากได้เสื้อผ้าได้ไม่ได้มาเพื่อเก่าได้บาดนี้ ลงไปลงมาก็เก่าเก่าก็ว่าซื้อใหม่อยู่หั่นแล้วมันเบิ่งเท่านี้ก็บ่เที่ยงแท้แล้วได้ของมันนี่ก็ดีนะ ร่างกายเฮาคือกันนั่นแหละเคลื่อนไหวไปมาสิอยู่ท่ามกลาง ความแปรปรวนเบิดนั่นแล้วมันจะไปหมู่หันอ้าวทำใจสูงเอาไว้เด้อขันใจเฮาไปหมกมุ่นลงในกายากายเฮาก็ดีหรือกายาเฮานี่ล่ะ เรื่องกายภายนอกก็ดีหรือว่าวัตถุภายนอกที่เฮามีก็ดี อันไปลิบมิดจิตจนหลงนะมันไปเฝ้าได้บาดนั้นไปเฝ้าบางคนไปเฝ้าธาตุเด้ ธาตุเจ็บกระดูกพู้นแล้วกวดโลยไปเฝ้าอยู่ว่ากายเจ้าของ ความหลงมันแห้งนะมนุษย์คนเฮาฝึกได้เด้ ฝึกหัดให้มีจิตใจสูงไปได้ก็ได้แล้ว มันจังจะบ่ถูกน้ออันนี้เฮาก็ได้มารวมกันมื้อนี้เนาะ มาส่งตการบอกเขาว่า ลูกหลานเสียไปนี่ล่ะอ้าวการน้อมเอาบุญไปปฏิบัติเด้อ ให้เฮาทั้งหลายมันจะสิเกิดสติปัญญาจากนี้ไปทางหน้ากะเวลาจะได้อยู่ก็คงสิบ่หลายหั่นล่ะเฮาว่ามันหลายล่ะพระพุทธเจ้าเราบ่หลาย ผู้ใดว่าเจ้าของยังหลายคือประมาทเด้ นั่งอยู่สิคอยบ่ตายง่ายว่าซั่นคือสิอีกเป็นร้อยๆปีนี่ประมาทจะได้หั่นนะ ให้คิดว่ากูทางหน้านี่คือสิบ่หลายปานที่ผ่านมาว่าซั่นเด้อ แต่มันเดินทางว่าซั่นมันก็จอดเขาแล้วนะ สิไปกรุงเทพหรือไปอุบลนะสิก็คนแล้วเขาจะไปอุบลเนี่ยจากนั้นไปสงสัยมันจะเลยเดชไปเลยเนี่ย เลยเดชไปมันก็เคยครึ่งอะได้ฮอดเดชก็ไกลครึ่งอะได้หั่นนั่น แต่ฮอดหน้าสวงเราบ่จักให้มันย่างอย่างนี้ว่า จากหน้าสวงไปหันบ่ไกลเด้บ้านบ่ไกล ที่ผ่านไปจากโรงเรียนไปในไกลบ้านใน50-60 กิโล หอดหน้าสวงประมาณ70 กิโลนะ จากหันไปวนบ่ไกลได้บ้านใน20 กว่ากิโลจักหน่อย เฮาคือกันแล้วอายุมันเกยไกลครึ่งมันละเด้อีกทางหน้ายังบ่ไกลคิดจังซั่นจะบ่ประมาทนะคิดว่าโอ้บ่ตายง่ายเฮายังอยู่ดีไม่แห้งประมาทแห้งทุกอย่างซั่นระวังถูกได้เย็นบ่ให้คิดไปในจักหน่อยเดี๋ยวมันจะสิแม่นเด้อ คิดไว้แล้วมันก็คือว่ามันให้เฮาเห็นเอาไว้ก่อน ให้รู้แจ้งก่อนเรียกว่าตายก่อนตายเขาว่านะมันตายดอกย่างไปย่างมาระวังคิดไปก่อนเฮาสิไปเจออย่างสั่นเขาว่าตายก่อนตาย นั่นแหละเขาว่าเตรียมตัวไว้แต่มันไม่ก็ซ้อมไว้ซะเตะกระสอบเตะหยังเอาไว้แน่ เตะเป่าไว้แน่แล่นเอาไว้แน่นะแต่มันมวยก็เลยก่อนขึ้นซก บ่จักเต้นเสือกแน่บ่จักซิทอัพแน่ และแน่ดันพื้นแน่คู่แนวและซ้อมนัก มาเจอไปเจอนักมวยคู่ต่อสู้ขึ้นเวทีเตะมามันก็จะกันไว้ได้ เตะก็บ่เจ็บง่ายเด้มันกำลังมันพร้อมนะมันสามารถแก้ได้ยังได้เพื่อกันนอกก็ขึ้นได้ตลอดนี่คือกันแล้วซ้อมไว้ก่อนเห็นไว้ก่อนว่าเฮาอยู่บ่โดนตัวว่าซั่นเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแก่ก่อนน้อเตรียมน้ำก่อนแรงก่อนน้อ สร้างน้ำทำบุญก่อนก่อนน้อ เนี่ยจะไปได้ว่าทางนี้แล้วก็เรียกว่าคนบ่ประมาทถึงว่าน้ำมันก็ซ้อมไว้นะแต่มันในเรียบ่ถูกได้สุ่มเนี่ยโอ้ยแม่นแล้วเจอกูแล้วเลยถึงบุญบาดโอ้ยเกิดปิติยินดีคิดหลุดออกจากหลังไปโอ้ยไปยองยองหมดแล้วสู่อิมาสวรรค์สันฟ้าพุนเด้ออ้าวก็ฝากธรรมะไว้สำนี้เด้อเห็นสมควรใช้เวลาได้บานแสดงธรรมะ20 กว่านาที เกือบ30ละทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อท้ายที่สุดอ้าวขอร่วมพลังบุญเด้ออ้าวเฮาทุกคนนั่งอยู่สงบนิ่งอยู่นี่ทั้งครูบาอาจารย์ทุกองค์ ร่วมพลังบุญอุทิศให้ หมอยม โยมซื้อเหรียญมาเนาะซื้อกิ่งก็ลงแล้วล่ะ เด้อมารับส่วนบุญเด้อโยมเอ้ยเด้อตายบ่ได้สั่งไผนี่เกิดทะลุตนนี่ดอก เฮาบ่ได้อยู่โลกนี้นะเด้นี่ไปเป็นโลกเปิ้นละตายเป็นผีนี้เป็นเปิ้น พี่น้องพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทั้งหลายที่มารวมกันนี่บ่มีหยังให้ได้มีแต่บุญกุศลบาดนี่ได้ป้อนเงินให้กันใส่ก็บ่ได้ป้อนของให้กันกินก็บ่ได้มีแต่บุญกุศลส่งมาให้เด้อให้รู้จักโตเจ้าของแล้วมาสาธุการบุญนำนี่ละ ไปเกิดดีถึงสุขเด้ออ้าวท่านผู้มีชีวิตอยู่ทุกคนนั่งนี่ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนเด้อหายจากเคราะห์หายจากเคราะห์จากโศกจากโรคจากภัย จากอุปัทวะทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านเถิด